นะคะกับทางคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG อยู่กับเราในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุต
สวัสดีครับคุณกระแตครับ
คุณวรุตวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้แอบแซวคุณวรุตไปนิดนึงด้วยแอบพูดถึงไปว่าเราเจอกันครั้งล่าสุดคือวันที่ 31 สิงหาคมวันนั้นราคาทองคำแท่งก็ 28,850 บาทเหมือนกัน วันนี้ 28,750 บาทวันนี้ก็ 28,850 บาท เช่นเดียวกันนะ มาดูกันหน่อยแล้วกันว่ามุมมองการลงทุนของคุณวรุตเรื่องของทองคำตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทองคำในระยะกลางนะครับมีลักษณะหรือมีโมเมนตัมในลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway ถึง sideway down ครับคุณกระแต
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยคิดว่าในระยะสั้น นักลงทุนยังคงจับตาดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับซึ่งจะทราบผล ใน กลางดึกของคืนวันพุธตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลจะมีการแถลงการประมาณ
ค่ะ
1:30 น.นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยครับที่จะชี้นำในส่วนของทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปนะครับทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดหลังจากประธานเฟดเจอโรมพาวเวลมีการ ส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการคำนวณเงินเฟ้อจากการ fix rate หรือการกำหนดอัตราเงินเฟ้อคงที่ที่ระดับ 2% นะครับ
ค่ะ
มาใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยหรือว่า average inflation targeting นะครับซึ่งการเปลี่ยนมาคำนวณเงินเฟ้อโดยกำหนดทิศทางเงินเฟ้อในรูปแบบของเงินเฟ้อเฉลี่ยทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการกำหนดนโยบายการเงินและก็สามารถ
อืม
คงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย
อืม
การที่เฟดมีการส่งสัญญาณในลักษณะของการปรับรูปแบบการคำนวณอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
นักลงทุนก็เลยจับตาว่าการประชุมของเจ้าหน้าที่ผู้กำหนดนโยบายการเงินในการประชุมในวันที่ 15 และก็ 16 กันยายนนี้อังคารหรือพุธนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเฟดเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินในรูปแบบของการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมในครั้งนี้เลยหรือเปล่านะครับรวมทั้งการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของดอทพอตหรือว่าการโหวตทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเจ้าหน้าที่เฟดแต่ละท่านนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็จะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเห็นการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มหรืออัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในเบื้องต้นนะครับ ตลาดยังคงมีการคาดการณ์ว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในครั้งนี้อาจจะยังคงไม่มีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีหรือออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รูปแบบใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะ 2-3 ปี
โอ
ในระยะถัด้ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา ก็คือการคาดการณ์ถึงทิศทางแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ
ตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือตัว GDP นะครับซึ่งภาพรวมเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยยังคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับมุมมอง เป็นเชิงบวกมากยิ่งขึ้น
อืม
หรือเราเรียกการคาดการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของเฟดว่า Economic Projection นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยหากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีมุมมองต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในปีนี้แล้วก็ปีหน้าในลักษณะที่ทิศทางของเศรษฐกิจมีสัญญาณการขยายตัวหรือการปรับตัวดีขึ้นก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้นและก็กลับมากดดันทองคำแต่ต้องบอกว่าประเด็นที่เฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปรวมทั้งในส่วนของการที่เฟดสามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะถัดไปได้เพิ่มขึ้นนะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงและก็หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการประชุมของเฟดในสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีความสำคัญเพราะว่าตลาดคาดการณ์ถึงปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบในการประชุมครั้งนี้แต่ต้องดูการตอบรับของตลาดครับว่าการแสดงท่าทีหรือถ้อยแถลงของประธานเฟดจะให้น้ำหนักในเชิงบวกหรือเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำมากกว่ากันครับ
งั้นแสดงว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างอ่อนไหวถูกไหมคะคุณวรุตไม่ว่าจะออกมาในทิศทางไหนคือถ้ามีสัญญาณด้านใดด้านหนึ่งส่งออกมาเพียงแค่เล็กน้อยตลาดเองก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปตามทิศทางนั้นเลย
ครับเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าณปัจจุบันเราเห็นการกลับมาเคลื่อนไหวของตัวทองคำในลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างหรือเราเรียกกันว่าไซด์เวย์นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีปัจจัยกลับมาขับเคลื่อนราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นปัจจัยบวกหรือว่าปัจจัยลบเนี่ยจะทำให้เราเห็นทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวทองคำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นประเด็นในส่วนของทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือปัจจัยเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งจะส่งผลต่อการคาดการณ์ถึงทิศทางแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับประเด็นที่ตลาดจับตาก็คือประเด็นวัคซีนว่าจะมีพัฒนาการในเชิงบวกมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งหากมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากพอ
ค่ะ
แล้วก็มีผลข้างเคียงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับประเด็นดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็จะส่งผลต่อทิศทางหรือแนวโน้มการคาดการณ์เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐให้มีสัญญาณฟื้นตัวหรือมีทิศทาง rebound ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวก็จะเป็นหนุนดอลลาร์แล้วก็กลับมากดทองคำแต่หากสถานการณ์เกี่ยวกับการคิดค้นหรือพัฒนาวัคซีนยังคงมีความหวังน้อยลงหรือว่ายัง ไม่มีการประกาศในส่วนของวัคซีนที่ได้รับการยอมรับหรือได้รับการรับรองจริงๆเนี่ยประเด็นดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวนึงที่กดดันดอลลาร์แล้วก็กลับมาสร้างแรงซื้อหรือหนุนในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติมนะครับล่าสุดในส่วนของตัวบริษัทแอสตราเซเนกานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัททดลองวัคซีนในฝั่งของอังกฤษก็มีการออกมาประกาศครับว่าจะเดินหน้าในส่วนของการทดลองวัคซีนต่อ
ใช่ค่ะ
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้รับการทดลอง ประสบในส่วนของการไม่สบายหรือการป่วยอย่างรุนแรงนะครับจนต้องหยุดทดลองไปทั้งนี้เนี่ยวัคซีนของแอสตราเซเนกาถือว่าเป็นวัคซีนตัวต้นๆเลยนะครับที่มีพัฒนาการเกี่ยวกับการสร้างแอนติบอดีหรือการสร้างภูมิคุ้มกันในการต้านไวรัสโควิด -19 ได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ
การกลับมาทดลองของตัวแอสตราเซเนกาได้ถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าจะมีวัคซีนที่สามารถต้านทานไวรัสโควิด -19 แล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากพอนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วในส่วนของตัว CEO ของบริษัทไฟเซอร์นะครับซึ่งเป็นบริษัท คิดค้นหรือพัฒนาวัคซีนในฝั่งสหรัฐก็มีการออกมาส่งสัญญาณครับว่าบริษัทอาจจะมีความสามารถในการผลิตวัคซีนแล้วก็แจกจ่ายวัคซีนที่มีความปลอดภัยรวมทั้งมีประสิทธิภาพได้นะครับคาดการณ์ว่าวัคซีนดังกล่าวสามารถผลิตได้จำนวนเป็นแสนโดสนะครับแล้วก็มีการแจกจ่ายให้ภายในสิ้นปีนี้ให้กับชาวอเมริกันนะครับทั้งนี้เนี่ยบริษัทไฟเซอร์มีการออกมาคาดการณ์ถึงผลการทดลองวัคซีน
อืม
จาก การทดลองของจำนวนประชากรหรือกลุ่มคนจำนวนมากที่ระดับ 44,000 คนนะครับคาดการณ์ว่าผลการทดลองเนี่ยน่าจะทราบผลภายในสิ้นเดือนตุลาคม
ว้าว
แล้วก็ถ้าผลสามารถบ่งชี้ว่าวัคซีนดังกล่าวมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับการยอมรับต่อองค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA ก็พร้อมที่จะผลิตวัคซีนดังกล่าวแจกจ่ายในจำนวนหลายล้านโดสให้กับชาวอเมริกันในสิ้นปีนี้
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวก็ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจโลกแล้วก็มีการโยกเม็ดเงินการลงทุนจากทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไปลงทุนยังตัวสินทรัพย์เสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกว่าประเด็นพัฒนาการของวัคซีนยังคง มีความผันผวนนะครับเพราะว่า การทดลองเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จยังอยู่ในเฟสที่3แล้วก็หากมีประเด็นของผู้ได้รับวัคซีนแล้วเกิดอาการป่วยหรืออาการ
Side effect ใช่ไหมคะ
ตอบสนอง ในเชิงลบนะครับ
ค่ะ
ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะทำให้ความหวังว่าจะมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ในระยะเวลาอันใกล้หมดลงหรือว่าหายไปในช่วงสั้นนะครับก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนในส่วนของตัวทองคำได้เช่นเดียวกันครับ
คุณวรุตคะงั้นถ้าเกิดรวม2ปัจจัยเข้าด้วยกันทั้งเรื่องของการประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้รวมไปถึงเรื่องของความคืบหน้าของตัววัคซีนที่ก็ยังคงมีคำว่าไม่แน่นอนอยู่ภายใต้วงเล็บเนาะประเมินแล้วการขึ้นราคาของตัวทองคำวันนี้หรือว่าภายในก่อนที่เราจะรู้ผลของเฟดอาทิตย์นี้เนี่ยค่ะมองเป็น sideway down หรือ sideway หรือ sideway up ดีคะ
ครับ ตอนนี้เรายังให้ระยะกลางเป็นทิศทาง sideway down นะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเรายังมองว่าราคาน่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ค่อนข้างแคบนะครับทั้งนี้เราจะเห็นการลดในส่วนของระดับสูงสุดของราคาทองคำลงนะครับตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์วันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าหากราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นยังไม่ผ่านหรือยังไม่พ้นในส่วนของกรอบแนวต้านย่อยบริเวณ 1,951 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระดับ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะเคลื่อนไหวหรืออ่อนตัวลงมา อยู่ในกรอบเดิมนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราให้แนวรับระยะสั้นเป็นแนวรับแรกระดับ 1930 ถึง 1927 ซึ่งหากราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวก็คาดกันว่าอาจจะเห็นการฟื้นตัวหรือการ rebound ขึ้นในช่วงสั้นในลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามหากเกิดหลุดแนวรับแรกระดับ 1927 ลงไปนะครับเราประเมินแนวรับถัดไปในโซน 1,906 เหรียญถึง 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง 1906 เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็ 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในระยะสั้นเราจึงแนะนำว่าหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อเพื่อลงทุนจาก จังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของราคานะครับโดยใช้แนวรับระดับ 1930 1927 เป็นจุดพิจารณาแล้วก็ขายเล่นสั้นเมื่อราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนบริเวณ 1,951 ถึง 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางหรือรายสัปดาห์อาจรอราคาอ่อนตัวลงมาเยอะๆหน่อยใกล้กรอบหรือ
อืม
channel ทิศทางที่เป็น sideway down ให้ได้มากที่สุดนะครับก็อาจจะใช้โซนแนวรับระดับ 1,906 เหรียญ 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าเสี่ยงซื้อแล้วก็หวังทำกำไรที่กรอบแนวต้านด้านบนในโซน 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนในกรอบตามแนวรับแนวต้านที่ให้เอาไว้ในช่วงสั้นครับ
แสดงว่าถ้าเกิดใครเป็นนักลงทุนทองคำระยะสั้นเนี่ยกรอบทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 20-30 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นระยะกลางหน่อยก็ประมาณ 50-60 เหรียญถูกไหมคะ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนตามกรอบที่ให้เอาไว้นะครับทั้งนี้เนี่ยเรายังแนะนำนะครับว่าการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับนอกจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดแล้วจะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ แล้วก็การประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า
ค่ะ อ๋อ BOJ ใช่
BOE ในช่วงวันพฤหัสบดีด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางขนาดใหญ่หลายธนาคารกลางทีเดียวครับ
ค่ะ
การวางแผนการลงทุนอาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับตั้งจุดทำกำไรและก็จุดตัดขาดทุนให้รัดกุมนะครับ ในทางที่ดีเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการพยายามลดขนาดของพอร์ตการลงทุนลงตามความเสี่ยงหรือตามเงิน margin ของเราที่มีการวางหลักประกันเอาไว้นะครับถ้าเราสามารถบริหารความเสี่ยงได้หรือว่าเป็นลักษณะของการควบคุม ในส่วนของความเสี่ยงจากปริมาณจำนวนการลงทุนหรือขนาดพอร์ตของเราได้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาทองคำจากผลการประชุมของเหล่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆได้เช่นเดียวกันครับ
จริงๆจะบอกว่าพอมันมีการประชุมของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือคนขอบตาคล้ำมากขึ้นค่ะคุณวรุตต้องตามดู <laughs> กันจนถึงดึกเลยเพราะเทรดเราถึงได้ถึงบ่ายตี 3กันเลยเนาะหรือบางคนถ้าไม่อยากเทรดตอนดึกๆก็สามารถใช้เครื่องมือได้นะอย่างที่คุณวรุตบอกไปนะคะคุณวรุตคะตัวราคาทองคำที่เห็นตัวแนวตอนนี้คือถ้ามันไม่หลุด 1,900 คือยังไม่เสียทรงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถ้า ราคาทองคำเนี่ยยังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ใกล้ๆกับโซนแนวรับจิตวิทยาในโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำก็มีลุ้นที่จะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดในส่วนของโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปจริงๆเนี่ยอาจจะมีแนวรับถัดไปในโซน 1,887 1,862 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะทำให้ภาพหรือการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเริ่มมีทิศทางหรือโมเมนตัมในรูปแบบของ sideway down หรือทิศทางที่ราคาจะมีลักษณะของการค่อยๆปรับตัวลงหรืออ่อนตัวลงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับการเคลื่อนไหวของตัวทองคำเนี่ยอาจจะถูกชี้นำจากทิศทางของดอลลาร์สหรัฐและก็ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ทั้งดอลลาร์สหรัฐและก็การประชุมของเฟดอาจจะเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นทิศทางหรือโมเมนตัมรวมทั้ง การคาดการณ์แนวโน้มทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าผลการประชุมของเฟดอาจจะทำให้ราคาทองคำมีลักษณะหรือมีการเคลื่อนไหวที่ทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวของตัวทองคำในระยะถัดไปที่ชัดเจนขึ้นครับ
อืม ได้ค่ะจริงๆตอนนี้จะบอกว่าในไลฟ์ของตัวรายการเองมีจาก YLG Futures GO อ๋อมาตอบให้ด้วยนะคะ Future Go ใช่ไหมคะแต่อ่านผิดไปขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถส่งมาถามกันได้เนาะเดี๋ยวมีทีมงานคอยตอบให้ด้วยค่ะคุณวรุตมาต่อกันอีกเรื่องนึงค่ะนี่ทางฝั่งของตัว Gold Spot ไปละ ต้องพูดถึงทางฝั่งค่าเงินกันบ้างเรามี GF กันอยู่ตอนนี้มองแนวโน้มค่าเงินเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทนะครับเรายังประเมินว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทิศทางค่าเงินบาทน่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในลักษณะของรูปแบบของสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับหากเราดูหรือเราประเมินจากทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทในระยะสั้นจริงๆเราจะเห็นว่าค่าเงินบาทในระยะสั้นมีลักษณะของการแข็งค่าลงมาใกล้กับระดับ 31 บาท 25 สตางค์นะครับมีลักษณะของทดสอบหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้2 วันแล้วนะครับ 2-3 วันแล้วดังนั้นเนี่ยพอค่าเงินบาทสามารถทรงตัวหรือเป็นลักษณะของการสร้างฐานที่ระดับดังกล่าวได้ค่อนข้างแข็งก็จึงเห็นลักษณะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นของค่าเงินบาทนะครับจากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของค่าเงินบาทหรือการอ่อนค่าของค่าเงินบาทก็ยังคงเป็นไปอย่างจำกัดครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่าค่าเงินบาทในระยะสั้นจะมีกรอบแนวต้านด้านบนระดับ 31 บาท 38 ถึงระดับ 31 บาท 46 สตางค์นะครับถ้าค่าเงินบาทมีลักษณะของการอ่อนค่าแล้วขึ้นไปชนติดกรอบหรือ channel ที่เป็นแนวต้านสามเหลี่ยมรูปลิ่มด้านบนหรือไม่ผ่านระดับ 31 บาท 46 สตางค์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นโดยรอให้ค่าเงินบาทมีทิศทางอ่อนตัวหรือปรับตัวลงมาหรือแข็งค่าลงมาก็อาจจะเป็นลักษณะของการทยอยปิดสถานะหรือเข้าซื้อคืนที่แนวรับโดยให้แนวรับระดับ 31 บาท 25 สตางค์แล้วก็แนวรับสำคัญระดับ 31 บาท 16 สตางค์นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ในส่วนของแนวรับระดับ 31 บาท 16 สตางค์ถือว่าเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทาง sideway ในระยะสั้นนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยนักลงทุนสามารถกลับมา เปิด long position หรือกลับมาเปิดในส่วนของสถานะซื้อได้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบเนื่องจากทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทณปัจจุบันก็อาจจะรอในส่วนของทิศทางของดอลลาร์และก็การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม งั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนลงทุนทองคำที่เป็นทองคำรูป GF อะไรคะ Gold Futures เงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบสวิชมาเป็น GO หรือเปล่าคะ
ครับจริงๆก็สามารถลงทุนได้ทั้งสองตัวนะครับ
อืม
ถ้าเป็นลักษณะของการลงทุนในส่วนของตัว GO U20
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลของค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสามารถเทรดหรือซื้อขายทองคำตาม Gold Spot ได้เลยซึ่งหากดูจากส่วนต่างหรือพรีเมียมนะครับตัว GO U20 ก็จะมีส่วนต่างที่สูงกว่าตัว Gold Spot เนี่ยประมาณ2 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
สองเหรียญ ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ย GO U20 เราจะให้กรอบแนวต้านด้านบนไว้ที่ระดับ 1,968 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็กรอบแนวรับระยะสั้นด้านล่างที่บริเวณ 1,929 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับเรายังเน้นเป็นลักษณะของการรอราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดแนวรับระดับ 1,929 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็แนะนำเปิด long position เพื่อลงทุนระยะสั้นหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นแต่ถ้าไม่ผ่านแนวต้านระดับ 1,968 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับตัว GOU20 นะครับก็เป็นลักษณะของการทยอยปิดสถานะหรือเสี่ยงเปิดสถานะขายเพื่อหวังทำกำไรจากการอ่อนตัวลงหรือการปรับตัวลงในช่วงสั้นได้เช่นเดียวกันครับ
งั้นค่ะถ้าเกิดก่อนจะประชุมรู้ผลการประชุมของเฟดเนี่ยค่ะ long หรือ short ดีกว่ากันคะคุณวรุต
ครับ จริงๆการถือสถานะ ก่อนทราบผลการประชุมเนี่ยเรายังเป็นลักษณะของการแนะนำว่าหากราคาทองคำอ่อนตัวหรือก็ปรับตัวลงมากๆนะครับเข้าใกล้กรอบแนวรับด้านล่างในโซน 1,906 เหรียญ 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรายังมองว่าการถือ long position น่าจะยังคงมีความปลอดภัยในระดับราคาดังกล่าวนะครับแต่ว่าถ้าราคาเกิดทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงเนี่ยเราแนะนำว่าอาจจะ เป็นลักษณะของการกลับมาถือเงินสดแล้วรอผลในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดดีกว่าครับทั้งนี้ส่วนหนึ่งนะครับเรายังมองว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการ ส่งสัญญาณในรูปแบบของการปรับหรือการขยับขึ้นดอกเบี้ยนะครับน่าจะมีลักษณะของการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้รวมทั้งยังมีแนวโน้มที่จะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินในระยะถัดไปนะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวเรายังมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะยาว แต่สิ่งที่กังวลครับก็คือกลัวว่าราคาทองคำหากอยู่ในระดับสูงๆอย่างเช่น
อืม
1,950 1,960 ถ้าเฟดมีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจ
ค่ะ โอ้
อาจจะขยายตัวหรือดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะสร้างแรงกดดันให้ราคาทองคำปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับหรือกรอบแนวรับด้านล่างในโซน
กดดัน
1,906 เหรียญ 1,902 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงแนะนำว่าอาจจะดูระดับราคาประกอบแล้วก็ดูในส่วนของท่าทีและก็มุมมองของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดประกอบนะครับถ้าราคาอยู่ที่กรอบด้านล่างใกล้ๆกับโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนการถือ long position ถือว่าเป็นระดับราคาที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าราคาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ระดับ 1,950 1,960 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนซึ่งมี gap หรือกรอบความกว้างเนี่ยต่างกันตั้ง 50 เหรียญนะครับเราก็ยังมองว่าระดับราคาดังกล่าวเนี่ยอยู่ในระดับราคาที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงการถือ position long position ข้าม ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็อาจจะมีความเสี่ยงหรือความผันผวนของราคาได้เช่นเดียวกันครับ
แสดงว่าคำแนะนำคือถ้าจะต้องไปลงทุนก่อนการรู้ผลประชุมเฟดหรือมีสถานะคงอยู่เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ต้นทุนในการเปิด position หรือว่าต้นทุนของราคาทองคำที่ถือครองเอาไว้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งหรือว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องคำนึงด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหากเราดูกรอบหรือการเปลี่ยนตัวของราคาทองคำอย่างที่บอกครับอยู่กรอบด้านบนเนี่ย 1,960 กรอบด้านล่างเนี่ยคือ 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนถือ long position ที่กรอบด้านล่างเราก็ยังมองว่าความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแต่ว่าถ้าต้นทุนของนักลงทุนเนี่ยมี long position อยู่ที่กรอบด้านบนก็คือ
สูง
1,960 เนี่ยการถือ position long เพื่อรุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็จะมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วยครับ
เสี่ยงเลย <laughs> ได้ค่ะงั้นถ้าเกิดใครอยากติดตามมุมมองคุณวรุตหรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้สามารถไปติดตามคุณวรุตได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับในส่วนของ YLG นะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นผ่าน Facebook ของ YLG Future แล้วก็ YLG Bullion นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มี น้องๆในทีมนักวิเคราะห์นะครับออกมากันไลฟ์สดแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับนอกจากนี้แล้วในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ YLG นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าการสัมภาษณ์ผ่านรายการต่างๆเนี่ย มีการออกมา
อัปเดตให้ด้วย
เป็นลักษณะของการให้นักลงทุนดูเพิ่มเติมเผื่อไม่สามารถสะดวกในการดูรายการสดได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็จะมี LINE แอดนะครับลูกค้าหรือว่านักลงทุนมือใหม่ที่ต้องการเรียนรู้ในส่วนของการลงทุนทองคำ Set 50 Index Future USD Future หรือว่า เป็นลักษณะของตัว Set 50 Index Future นะครับก็สามารถเข้ามาแอดไลน์ เป็นสมาชิกเพื่อเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้นะครับในช่วงนี้ก็ทาง YLG ก็มีโปรโมชั่นดีๆเป็นค่าคอมพิเศษนะครับในส่วนของตัว O ออนไลน์เนี่ยตัว GO ในส่วนของตัวโออนไลน์ก็จะมีการลดค่าคอมมิชชั่นให้ 50% นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Set 50 Net Future เนี่ยก็มีในส่วนของการลดในส่วนของค่าธรรมเนียมการซื้อขายให้กับนักลงทุนด้วยนะครับถ้าอย่างไรนักลงทุนสนใจในส่วนของตัวค่าคอมมิชชั่นพิเศษก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็มีการอธิบายเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดของโปรโมชั่นแต่ละตัวให้ทราบครับ
ได้ค่ะคุณวรุตค่ะขออีกคำถามหนึ่งเพื่อนเพิ่งเห็นเลยเขาส่งมาคุณแพรวค่ะ พอตอบเรื่องบอนด์ได้ไหมคะคุณวรุตว่าตอนนี้คนเข้าไปซื้อบอนด์ลงทุนบอนด์เยอะด้วยหรือเปล่าคะ
ครับในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับทิศทางหรือโมเมนตัมของภาวะเศรษฐกิจนะครับถ้านักลงทุนมีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มหรือความผันผวนต่อทิศทางเศรษฐกิจโลกในทิศทางที่มีความเสี่ยงหรือความผันผวนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการโยกเม็ดเงินเข้าไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นตัวพันธบัตรรัฐบาล ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นได้จากทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัวบอนด์ยิลด์นะครับเป็นตัวสะท้อนถึงความต้องการในการลงทุนของนักลงทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับถ้าการให้ผลตอบแทนหรือให้อัตราหรือเราเรียกกันว่าบอนด์ยิลด์นะครับหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมีทิศทางขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแสดงว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจในการเข้าไปลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับแต่ว่าถ้าทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมีลักษณะของการปรับตัวลดลงหรือว่าต่ำลงแสดงว่านักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มีลักษณะของการขายในส่วนของ มีลักษณะของการเข้าไปถือครองหรือว่าเข้าไปซื้อในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ของประเทศนั้นๆเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวหนึ่งหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางความต้องการในการถือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศต่างๆได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นเกณฑ์หรือเป็นตัวสะท้อนนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐเนี่ยมีลักษณะของการปรับตัวอ่อนตัวลงหรือปรับฐานลงนะครับก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่านักลงทุนเนี่ย มีการ
ต้องการ ค่ะ
ความสนใจที่กลับเข้าไปถือครองในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะสั้นเพิ่มสูงขึ้นจากความวิตกกังวลต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะสั้นเหมือนกันครับ
ชัดเจนไปค่ะเดี๋ยวยังไงไปติดตามคุณวรุตกันได้นะคะแต่วันนี้ขอบคุณคุณวรุตมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ